สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่า ประสบการณ์ การเสริมหน้าอกกับหมอเทพประตูน้ำโพลีคลินิกเนาะ ห่างหายไปนานกับการลงคลิป คือเริ่มต้นเนี่ยเราโทรโทรโทรหาทางเจ้าหน้าที่เขาก่อน ว่าเออจะจองคิวทำหน้าอกอะไรเงี้ย ก็บอก ไม่ต้องจอง walk in เลย ส่วนตัวเรามีโรคประจำตัวไงเราก็เป็นกังวลก็เลยไปขอรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลที่เรารักษาอยู่ ใช่ไหมแบบเราเป็นเบาหวานความดันเป็น ซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทีนี้ ก็เอายาแล้วก็ไปรับรองแพทย์เนี่ยไปให้หมอเทพดูแล้วก็ขอคุณหมอ ส่วนตัวเราเนี่ยเราสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หนักหนึ่งร้อยสิบสอง ก็ ขอคุณหมอแปดร้อยซีซี หมด ซิลิโคนหมดคลินิกเหลือแต่เจ็ดร้อยก็อ่ะเจ็ดร้อยก็เจ็ดร้อยคุณหมอก็เลยทำแบบ เหนือกล้ามเนื้อให้แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นเคสยาชา ซึ่งบรรยากาศห้องผ่าตัดเนี่ยมันจะมีสองห้องคุณหมอจะสลับกันทำ ซึ่งด้วยความที่เราเป็นเคสยาชามัน คุณหมอฉีดแวเลียมให้เราด้วยนะแวเลียมเป็นยานอนหลับชนิดหนึ่ง ซึ่งซึ่งเราเคยกินกินอยู่แล้วในตอนตอนที่เราเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ เออก็เลยไม่หลับ ทีนี้ก็เป็นยาชาอย่างเดียวก็เลย นอนคุยกับหมอไปเลยทีนี้ก็เปลี่ยนไปคุยกับหมอ หมอคะอย่างงู้นอย่างนี้คุยกับพี่เจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยว่าเออทำถึงไหนแล้วอะไรยังไงทำส่วนตัวเจ็บไหม เรามีความรู้สึกว่ายาชาดีกว่า ยาเบลอปกติก็ใช้ยาเบลอไง เพราะว่ายาเบลอเนี่ยฟื้นมาต่อให้ได้สติมันก็ยังเดินไม่ได้อะตอนนี้คือเราแค่ชาแต่เราเดินไหว แต่ด้วยความที่ว่าเราทำไซส์เราอ้วนเราทำไซส์ใหญ่ ก็คือเจ็ดร้อยซีซีเนี่ย คุณหมอเลยจะต้อง เอ่อเอาสาย drain ใส่จักแร้กลับมาที่บ้านแล้วก็ ไปฉีดยาแก้อักเสบที่คลินิกสามวันติด ใช่ แล้วก็ไปฉีดแต่ว่าไปถึงอีกวันนึงเขาก็เจ้าหน้าที่ก็ดึงสาย drain ออกดึงอย่างเงี้ยวืด มันจะมีสองสายคือสาย drain กับสายที่ไว้อัดยาแก้อักเสบ ดึงสาย drain ออกวึบเสร็จปุ๊บ มันจะมีรูจุกมันรูจุกสายให้น้ำเกลือเจ้าหน้าที่เขาก็อัดยาแก้อักเสบเข้าไปอัดเสร็จปุ๊บก็ดึงสายนั้นออกฟึบปิดผ้าปิดแผล ทำเหมือนกันสองข้างก็คือการดูแลตัวเองก็คือง่ายๆก็คือ อ๋อ ห้ามโดนน้ำ เจ็ดวันก็คืออย่างแรกคือสามวันแรก ทำวันที่สี่ไปคลายผ้าก็คือเขาจะรัดผ้ามาค่อนข้างแน่น แล้วก็ไปคลายผ้าเสร็จปุ๊บ พอคลายผ้าปุ๊บเนี่ย ทำครบเจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณหมออนุญาตให้อาบน้ำได้ถู เข้าไปที่แผลเลยแล้วก็นัดตัดไหมวันที่สิบ แต่ของเราเนี่ยไม่ได้ตัดไหมวันที่สิบเพราะว่าเราทำใหญ่เราอ้วน ใช่ไหมเราก็เลยเขาก็เลยแบบว่า เออเป็นสิบสี่วัน สิบสี่วันไปตัดไหม แล้วก็คุณหมอก็ นัดเช็คอีกทีหนึ่งเช็คฉีดคีลอยด์ก็นมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตอนนี้ก็เดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆแหละอืมทุกอย่างก็โอเคแบบถามว่านิ่มไหมมันก็ มันก็ อะไรโปไหมเนี่ย มันก็แบบมันก็ได้อยู่มันก็แบบมีความแบบอ่ะ มันก็มีความแบบอืมแต่คุณหมองดเลยนะเสื้อในมีโครงบาปีกนก อ่าที่ปิดจุก คุณหมอแนะนำให้ใส่เป็นชุดชั้นในหลวมๆที่ไม่มีโครงไม่มีฟองน้ำ ไม่มีดันทรงเพราะจะทำให้เลือดคั่งและจะเป็นผังผืด คุณหมอไม่ห้ามเรื่องของกินของกินที่ห้ามอย่างเดียวก็คือ แอลกอฮอล์แล้วก็งดสูบบุหรี่ แล้วก็งดทานวิตามินหรืออาหารเสริมต่างๆเลยเพราะว่าพวกวิตามินพวกนี้มีโอกาสที่จะทำให้ เอ่อ เลือดออกได้ ใช่พอยิ่งเลือดออกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นผังผืดมากขึ้นส่วนตอนเนี้ย ครบหนึ่งเดือนเนี่ยหาคุณหมอละครั้งหนึ่ง เดี๋ยว คุณหมอนัดเดือนหน้าอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูว่าเดือนหน้าจะเป็นยังไงจะโดนป๊อกนมหรือไม่ จะโดนเลาะผังผืดหรือไม่จะโดนหยอดยาหรือไม่เพราะนมไม่นิ่ม แต่ส่วนตัวเราว่านิ่มอยู่นะ นิ่มแบบได้เลยอะเลิศอะ จริง เรารู้สึกว่า ทำไมถึงเลือกทำที่นี่ใช่ไหม หนึ่งราคา แล้วก็ชื่อเสียง อ่ามีคนบอกว่าเอ้ยคลินิกไม่สะอาดไม่มีมาตรฐานเจ้าหน้าที่ปากจัดอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเรามองข้ามผ่านตรงนั้นไปแล้วอะพอเราเข้าไปอะ เรารู้สึกว่า บริการที่เราได้รับอะด้วยความจริงใจของคุณหมออะเขาพูดเลยว่าแบบทำงานอะไรอยู่ทำงานอะไร อยากได้ไซส์ไหน ฐานอกกว้างจนใส่ได้ไหม ถ้าใส่ได้ทำให้หมด ใช่ถึงนั้นกันแล้วแกดูแลตลอดชีวิต ของแกเลยคุณหมออะใจดีมาก จริงๆแผลที่ผ่าใต้รักแร้ใช่ไหมคะ เป็นคีลอยด์มาฉีดเถอะฉีดจนกว่าจะหายอะ จริงนม ทำสมมติทำวันนี้อีกสิบปีถ้าคุณหมอยังอยู่สมมติถ้าคุณหมอยังอยู่ สิบปียี่สิบปีเกิดผังผืด หมอแก้ให้นะคะ คุณหมอแก้ให้นะคะ ไม่ว่าจะป๊อกป๊อกนมเขากันกดดันมาเอาผังผืดออก หรือ หยดยาให้นมนิ่ม คือหยดยาคือการกรีดกรีดประมาณเซนนึงแล้วก็หยดยาเข้าไปแล้วก็เย็บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ คุณหมอดูแลให้ตลอด คีลอยด์ฉีดให้ตลอด เลิศมันปังตรงนี้ ถามหน่อย มีคลินิกไหน ดูแลตลอดชีวิตบ้าง อืม ถอดทำถ้าทำกับแกวันหนึ่งไม่อยากมีนมแล้ว ทำกับหมอเทพไม่อยากมีนมแล้ว ไปเลยค่ะ แกถอดให้ฟรี แกถอดให้ฟรีจริงๆนะ สำหรับคนที่ทำกับแก แต่ถ้าทำจากที่อื่นไปถอดกับแก แกคิดหกพัน หกพันบาท ใช่ หรือทำจากที่อื่น แล้วจะไปแก้กับแก ปกติคนทำจะอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าทำคนทำที่อื่นแล้วจะไปแก้กับแกเนี่ย แกคิดหกหมื่น ซึ่งราคาไม่ได้ถามว่าแพงไหมมัน มันไม่ได้แพงเลยอะแล้วคุณหมอค่อนข้างที่จะแบบ จริงใจมีอะไรพูดตรงๆอะมีเคสคนที่จะไปทำจมูกกับหมออะ แล้ว คุณหมอก็ดูว่ามันมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ไม่ได้แบนหรือว่าไม่ได้ผิดรูปอะไรแบบมากอะไรเงี้ย คนนั้นรู้สึกคุณหมอจะพูดว่า ไม่ต้องทำหรอกแบบมีไว้แค่หายใจก็พอแล้ว ซึ่งบางคนอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจเข้าใจใช่ปะพอว่าเฮ้ยทำไมหมอพูดแรงจังวะอะไรเงี้ย แต่ก็อืมก็ฮาฮาดีอ่ะ อืม ส่วนเจ้าหน้าที่ก็เป็นกันเองแบบ โอ้โหว้าวอีสานกันแบบ อือหือ นัวแซ่บมากเด้อ จริงๆส่วนตัวชอบพี่ผู้หญิงคนผมสั้นๆน่ะ ตัวสูงๆหน่อย คนนั้นน่ารัก แล้วก็พูดจาเป็นกันเอง แล้วก็ ในปริมาณที่แบบพอดีอะนะ ส่วนพี่คนอื่นเขาก็เป็นสไตล์ของเขาอะ เออ เรามองว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่า รับไม่ได้อะไรขนาดนั้น โอเคเลย แล้ว คุณถามคุณหมอว่า ผ่าใต้ราวนมได้ไหม เอ่อคุณหมอมันมีเกณฑ์ที่จะทะลุ ซิลิโคนมีโอกาสที่จะแบบปรึด แบบปรึดลงไปข้างล่างได้ หมอบอกพักก่อน แม่บอกให้เธอพักก่อน จริงๆ ก็เลยเราก็เลือกเป็นคุณหมอจะทำแต่ผ่าใต้รักแร้อย่างเดียวนะคะ ใช่ แล้วมีบางคนว่า เออแผลไม่สวยหรือแบบไม่เย็บสองชั้นอะไรเงี้ย คุณหมอมองว่าการเย็บแผลแบบเนี้ย อ่านอ่านที่คุณหมอพิมพ์นะ ก็คือคุณหมอบอกว่าการเย็บแผลแบบเนี้ย มันจะทำให้แผลหายเร็ว กว่ากว่าเย็บสองชั้น ใช่ แล้วส่วนคีลอยด์ไม่ต้องกลัว คุณหมอฉีดให้จนหาย จนเรียบเนียน สนิท เดี๋ยวจะมารีวิวว่าแบบ ขออนุญาต เปิดแผลตอนนี้ดู ตอนเนี้ย อันนี้คือแผลหนึ่งเดือน นะคะ แป๊บนึงนะ นี่คือแผลเรา โอ้ แผลหนึ่งเดือนของเราเห็นปะ นี่ แผลหนึ่งเดือน แผลหนึ่งเดือนจะอยู่ประมาณนี้ อืม ซึ่งมีโอกาสเป็นคีลอยด์แล้วล่ะคุณหมอฉีดให้ละฉีดคีลอยด์ไปแล้วครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเดือนหน้าไปดูกันใหม่ ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดต ว่าตอนนี้คือนมยังไม่เข้าที่เอาง่ายๆคือนมเหมือนคนเล่นเวทมากมึงตอนนี้กูจะร้องไห้แกะมาแบบ กูเล่นเวทปะวะ แต่อย่าได้เป็นกังวล อดทนเท่านั้นถึงจะสวย เอ่อถ้าใคร อยากจะศึกษา ว่าเออทำกับหมอเทพดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ไปศึกษาได้ที่กลุ่มศัลยกรรมหมอเทพนะคะบายพี่มุกในใน Facebook เลยกลุ่มนี้จะรับเฉพาะผู้หญิงกับสาวประเภทสองเท่านั้น ไม่รับผู้ชายเพราะว่ามันจะมีพวกผู้ชายที่เข้าไปคือในกลุ่มมันจะมีการแบบรีวิวหน้าอกแต่ก็ไม่ได้เปิดหมดหรอกนะคือเปิดแต่ว่าเราก็มีการแบบปิดจุกอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาสติ๊กเกอร์ยิ้มมาปิดจุกสติ๊กเกอร์ดอกไม้มาปิดจุกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็จะมีพวกแบบวิตฐานนะเข้าไปคุณมุกก็เลยต้องพี่มุกเขาก็เลยต้องแบบป้องกันในส่วนของตรงนี้นิดนึง ใช่แต่มีรีวิวหมดค่ะคุณหมอเด่นมากในเรื่องของการทำหน้าอก กับ ศัลยกรรม ผ่าตัดหนังหน้าท้อง บางที่เขาผ่าเขาผ่าอย่างเดียวดึงหนังหน้าท้องอย่างเดียว แต่ที่นี่คุณหมอ ดูด เอล เอส ด้วยจ้า ไม่เชื่อไปดูรีวิวในกลุ่มได้เลย คือคนทำอะจากแบบกลมๆใช่ไหมคะ เอล เอส ออกมาล่องสิบเอ็ดมาด้วยบางคนล่องสิบเอ็ดมาด้วยแต่ก็จะมีแผลเป็นด้านล่างซึ่งแผลเป็นด้านล่างตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงคุณหมอฉีดคีลอยด์ให้จนหายสนิทแน่นอน ออกลืมบอก หลังทำมาห้ามทาจักแร้หนึ่งเดือน ซึ่งทรมานมาก โคตรทรมานเพราะว่าต้องพกทิชชู่เปียกตลอดเวลา คอยเช็ดเพราะว่าเราเป็นผู้ชายตัวใหญ่อะเนาะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ อ่าเดี๋ยวแบบจูกู้มันจะมีมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าเออ ต้องพกต้องคอยเช็ดตลอด อืม เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูแล้วกันว่ามันจะ เข้าที่คุณบอกว่าเข้าที่วันสามถึงหกเดือน ว่ามันจะจึ้งขนาดไหน จริงๆมันจะแบบพุ่งแบบอ๋อโหนี่แบบ อันนี้คือไม่ได้ เห็นบอ เห็นบอ เนี่ย ซิลิโคนมาขึ้นแบบนี้นะ อ๋ออ๋ออ๋อมีนมแล้วเด้อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่วงคลิปนี้ก็ไม่ตรงไม่ตัดอะไรก็ต่อต่อกันไปแล้วกันไม่ขี้เกียจใส่ทรงใส่ซาวแล้ว เหนื่อย จริงๆ ไม่มีอินทง intro ใดทั้งสิ้น เหนื่อย เหนื่อยมาก ช่วงนี้ทำงานประจำแบบยุ่งมาก ห่างหายไปเพราะว่างานประจำยุ่งมาก ช่วงนี้หน้างบ สำนักงานบัญชีก็เร่งอะไรก็ไม่รู้ขอเอกสารอะไรกูหัวจะปวด โอเคยังไงก็ อัปเดต อัปเดตแล้วกัน ว่าความจึ้งมันจะจึ้งแค่ไหน สวยมันจะสวยแค่ไหน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย